ติดใจขนมไข่นกกระทา ขนมไข่เต่านะคะ วันนี้เราก็เลยต้องต้องทำอีกรอบซูมมาดูใกล้ๆค่ะ ดูใกล้ๆนะคะ อันนี้ก็คือเป็นการใช้มันม่วงนะคะ จากคุณครูฮอตนะคะ ขอบคุณคุณครูฮอตด้วยนะคะ สนับสนุนมันม่วงนะคะ ในการทำขนมครั้งนี้โอ้โหนะคะ น้องธันวากำลังนวดแป้งอย่าง อะไรคะ <laughs> แข่งขันกับประมาณนะคะ เหนื่อยมากค่ะ รับรองขึ้นนี่จะร้อนจะปวดแขนแท้
บ่ปวดดอกครับ
ทุกคนมั่นใจธันวานะคะคุณนุชมั่นใจธันวาว่าเขานวดแป้งได้ มือเขาสะอาดนะคะ ถ้าขนมมีรสเค็มโทษใครคะ
ว้าค่ะ
อ่ะไปดูไปดูมังกรไปดูมังกร
เฮ้ย น้ำอย่าง
เออนี่ก็พอแล้วลูกไปถ่ายห้องกันตอนนี้นวดสองคนเลยนะคะ
เสร็จน้ำไก่ยังบ่ปานนี้
เมื่อนักเรียนม .หนึ่ง ติดใจขนมไข่นกกระทา ไข่เต่า ถึงกับต้องทำซ้ำรอบสองนะคะวันนี้
เทน้ำมันลงรอเลยนะ
ทอดโดยครูไก่ อือหือ มันก็สีสวยอยู่เด้
ลงก่อนลงหลัง
โอ้ลงมือพร้อมกัน
เดี๋ยวสร้างตำนาน
สุดคักสุดเนี่ย
เกลเกลเกล ความหลังหนังสาว
เอาเอา
เนี่ยกับเนี่ยของนี่นะมันยาก
อ๋อ